สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้ป้ายาจะมาดูเก็บบักหุ่ง บักหุ่งมันสุก ก็เลยว่าเดี๋ยวจะเก็บบักหุ่งก่อน แต่เก็บไม่ถึงดอก แต่ป้ายาจะขึ้นนั่งร้าน สิโงยบ่บุนี่ แล้วก่อนจะเก็บ ขอดูบักอึลูกแรกที่มันออกก่อนหมู่ก่อน อันนี้ลูกสองเนาะ อันนั้นลูกสาม ลูกสี่ อ้าว ลูกแรกป้ายาเด้ อ้าว <laughs> ลูกแรกหล่น <laughs> เดี๋ยวๆ ว่าจะขึ้นเก็บบักหุ่ง เดี๋ยว เอาบักอึก่อนซะนะ เอาเลยไหมตา เดี๋ยวก่อน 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 ดูอีกลูกสองเนี่ย เครือมันเหี่ยวแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตยกเขาขึ้นบนอันนี้ไว้ก่อนเนาะ มันยังไม่ทันหลุด แต่ของยายสาอยู่บนกระปิ๊บนี่ ของสาวสานะจ๊ะ อยู่บนกระปิ๊บยังอยู่ดีมีแฮงจ้า เจ้าของฟ้าวมาเอาเด้อ มันสิหล่นคือของป้ายานี่เด้นี่ โอ้ เดี๋ยวก่อน หาทางก่อน นี่นะ ลูกนี่นะ มันก็จะหล่นคือกัน ป้ายาจะยกเอาไว้บนข้าง ไม่ให้เขาหลุดออกจากขวนก่อนเนาะ อึ๊บ แต่โอ้ย แต่ก็สมควรหลุดดอก หนักแท้ๆ คือสิหนักแท้ๆ โอ้ เดี๋ยวก่อนเด้อ เอาลูกอันนี้ก่อน นี่ลูกแรกหลุดลงมาแล้ว ทุกคนจ๋า บักอึป้ายา เข้าหน้าเลยจ้ะ <laughs> เบิ่งแม่ อันนี้ให้หลุดเองไม่ได้ตัดเด้อจ้ะ ว่าจะมาเก็บบักหุ่ง มาเบิ่ง อ้าว บักอึหล่นกองอยู่กับขี้ดิน นี่ สวยงาม พุ้นน่ะ อย่าทำท่าแบกกันนะ ไป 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 ดี หนักเนาะ เครือเอาไม่อยู่นะ เขาหลุดของเขาเองเลย หลุดเหมือนแตงไทยเลย ฮะ ตากล้องก็ใช้ตั้งบนนี่อีกแล้ว แตงไทยออกลูกเป็นบักอึ <laughs> นี่ อะ อันนี้เครือแตงไทยเนาะ นี่ แตงไทยออกลูกเป็นบักอึจ้า พุ้นน่ะ ทำไปเรื่อยเปื่อยที่ป้ายาก็ได้ นี่ ลูกบักใหญ่เลย เรื่องเหลืออีก เนี่ย ลูกนี้จะหล่นไหมตา เขามีเชือกอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว ขออนุญาตจับดูก่อน โอ้ ไม่น่าหล่นดอก ถ้าหล่นก็คือห่านหักแค่นั้นแหละ สงสัยจะหนักกว่าเขาก็เลยหล่นก่อนหมู่ แต่ที่นี่ป้ายาก็จะมาขึ้นนี่เอง ขึ้นบักหุ่งนี่เอง มันสูง จับไม่ได้ สิกินสุกมัน <laughs> มีคนขึ้น โอ้ย ตา มะเขือเทศสุกด้วยนี่ ว้าย <laughs> สิเก็บได้บ่ล่ะ ทำไมมันจุ่มลงไปเลยล่ะตา นั่งห่าน โอ้ย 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 <laughs> มันยุบแหม อ๋อ ต้องเขย่ามันให้มันแน่นก่อนเด้อ ทุกคนจ๋า แล้วทีนี้ป้ายาก็จะปีนเนี่ย อุ้ย ช่างมันเถอะ นี่ ได้จักลูกแล้วบัดนี้ อุตส่าห์นั่งร้านมาจะได้ลูกเดียวนี่บ่ นี่ อันนี้เอาไหมตา อันหำๆ น่ะ เอาบ่ เออ เอาลงมันน่ะ มันขึ้นเก็บยาก โอ้โห ลูกนี่ลูกใหญ่ แดดกระจ้าจัด ตากล้องบ่นแล้ว แดดกระจ้าจัด มืดก็มืด อือหือ นี่ โอ้ เอาสองไม้สองมือบัดทีนี้ สิลงยังไงล่ะแม่ <laughs> อย่ามาขำเด ตากล้องก็ขำเด ป้ายาจะงวยจะเหยียบผักหวาน โอ้ จักอะไรดอก ตะไคร้ ตะไคร้ก็เหี่ยว ไม่ได้รดน้ำ ผักหวานก็เหี่ยวแหม ตายแล้ว อันนี้ก็ได้ ได้แล้วนี่ เข้าทีเดียวเลย ได้บักสองอย่างเลย นี่ มาที่นี่ ป้ายามีของดีจะให้เบิ่ง มะเขือเทศป้ายาก็ปลูกสุกไว้นี่แหละ โอ้ย ไม่ได้มาดูจักที ดูเถอะวะ อันนี้เน่าแล้วแม่ ไว้ให้เขาขึ้นใหม่ โอ้ ตา ตั้งหลายลูก ไม่ได้มาดูสักทีเฮ้ย ปลูกทิ้งปลูกขว้างจริงเลย พุ้นนะ อันนี้พอได้อยู่ พอได้ใส่ส้มตำอยู่ นี่ เนี่ย อยู่ในนี่มันมี เนี่ย มะเขือเทศป้ายา เดี๋ยวป้ายาจะมาตัดยอดเข้าไปซำ ไปนั่นใหม่ ดู โอ้ เข้าวันเดียวได้ มะเขือเทศ ใส่ส้มตำจ้า มีฮอดผักหวาน จักผักหวานป้ายาอยู่ไหนดอก มันรกโพด เดี๋ยวเอาไว้ให้หน้าแล้ง ดอกกระเจียวนี่เขาก็จะ เขาเรียกอะไรนะตา มันก่อย คือมันยุบ มันเหลือแต่หัวมันเนาะ ต้นเขาก็จะน่ะ เดี๋ยวรอให้เขาตายก่อน ให้เขาตายธรรมชาติก่อน เดี๋ยวป้ายาจะมาถางตรงนี้ เพราะว่าตรงเนี้ยมันมีไอ้ผักหวานป้ายาด้วย ผักหวานเริ่มเหี่ยวแล้ว ตะไคร้ก็เหี่ยว อันนี้รอให้บักอึเขาโทรมเขาไปตามกาลเวลาก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งจะมารื้อออกมาถอนออก ฮะ บักแตง แหม ตากล้องนี่ เข้ามาเพิ่นสิเอาทุกอย่างเลยเด้ บักอึก็สิเอา บักแตงก็สิเอา บัดทีนี้ว่าสิเอาบักแตงไทย บักแตงไทย บักแตงไทยป้ายาจะเอาไปกินกับแจ่ว มีแจ่วอยู่ อันนี้เอาไว้ใส่ส้มตำเนาะ เก็บบักอึมา โอ้ย เก็บบักอึ เป็นบักอึจะไปใส่ส้มตำเนาะ บัดทีนี้ นี่แตงไทย อันนี้บักเขือเทศ ทุกคน ป้ายามีต้นไอ้นั่นต้นหนึ่งเด้ เขาเรียกบักเขืออะไรนะ บักเขือขนนั่นน่ะ บักเขือคายบ่ เออ บักเขือขน บักเขือคาย ไอ้ลูกส้มๆ ที่เขาใส่ส้มตำน่ะ บักอึก บักอึก ไม่ใช่บักอึใช่ไหม บักอึก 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 ไอ้ลูกขนๆ หน่อยสีส้มๆ หั่นนะ บ้านป้ายาเรียกอะไรเนาะ มะเขือขนเนาะ เขาเรียก ลาวเขาเรียกบักอึก ไทยก็บักอึกบ่ ไทยเรียกอะไร บักอึก เขือข่าย บักอึก บักเขือข่าย ป้ายาเรียกบักเขือขน เออ นั่นแหละ เอาไว้ใส่ส้มตำ ลูกเขาก็จะคล้ายๆ มะเขือเทศนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวป้ายาหาแตงไทยอีกจักหน่อยก่อนเด้อ จะไปกินกับแจ่วน้อยๆ <laughs> ผักรวมมิตรอยู่ในนี้หมด อันนี้มันโทรมแล้วเนาะจ้ะ แตงไทยก็ได้กินไม่กี่หน่วยดอก เพราะว่าเนาะ ไอ้นั่นลง แมงเต่าทองลงหลาย ป้ายาก็เลยปล่อยเขาก็คลานไปนู่น ไปออกลูกตามนู่นด้วย ตรงนี้ออกลูกแต่ว่าหล่นหายไปไหนไม่รู้ ลูกน้อยนะ เหลือลูกเดียวนี่ ได้ลูกเดียว ก็ได้บักอึพร้อม ได้บักฮุ่งสุก สวนผสม รดน้ำมั่ง ไม่รดน้ำมั่ง <laughs> เออ เขาบอกใส่ปุ๋ยมั่ง ไม่ใส่ปุ๋ยมั่ง อันนี้รดน้ำมั่ง ไม่รดน้ำมั่ง ตอนนี้ก็สิเอาทิ้งแล้ว แตงไทยนี่ เพราะว่าไม่ไหว สู้เต่าทองไม่ไหว หลายหลาย ก็สิไปหาบ่อนปลูกใหม่ ถ้าว่ามีที่ปลูกก็จะปลูก ถ้าไม่มีที่ปลูกก็แล้วไปเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวมาจัดแจงใหม่ รอให้อันนี้เขาก่อยก่อน ก็ผักผสมผสานสวนครัว ส่วนใบแมงลักป้ายานี่ก็โทรมแล้ว เพราะว่าตรงนี้ถ้าไม่ได้รดน้ำแป๊บเดียวก็ตาย เพราะมันเป็นดินที่ดันมาจากหน้าคอกงัว มันเป็นขี้งัวเก่าเค็ม ถ้าไม่ได้รดน้ำเขาตายเร็ว เดี๋ยวป้ายาจะย้ายออกไปอยู่กับบักบวบ เอาไว้แกงใส่กันพอดีเลย เอาก้าน เอากิ่งไปจิ้มแซมเอา ป้ายาปลูกอย่างนั้นแหละ อันนี้ก็ซื้อเขามากินกำหนึ่งก็มาจิ้มจิ้มจิ้มใส่ เดี๋ยวอันนี้ก็สิตัดออกไปจิ้มเอา แล้วก็เหลือแมงลักก็โหระพา เออ แมงลัก เออ แมงลักอันนี้โหระพา แล้วก็ยี่หร่า กะเพราเฮา เอาบ้านเฮาก็เดี๋ยวมีเบี้ยก็ขุดใส่เอาพอได้แหละ ปลูกอย่างละนิดละหน่อยพอได้กินเนาะทุกคน บ่ได้ซื้อเขา แต่ผักขมป้ายางามงามเด้ ใครกินผักขมเป็นไหม ป้ายากินไม่ค่อยจะเป็นเนาะผักขมอะ มันบ่แซ่บ <laughs> แต่มันไม่แซ่บแล้วก็ไม่เข้าปากเลยเด้ ป้ายาก็ได้ อู้ บักอึป้ายานี่หน่วยน้อยๆ นี่สิเก็บไปต้มจิ้มแจ่วบ่ตา เอาไหม เก็บให้ เอาไหม มันไม่นั่นอะ มันไม่ติดหรอก มันออกมาทีหลังเขา มันเป็นแบบว่าเครือเขาก็โทรมแล้วเนาะ พอออกมาประมาณจักเท่ากำปั้นเนี่ยก็มีเด้ หลุด ขวนหลุด ไม่ติดจ้ะ ก็จะได้กินแต่ไอ้รุ่นแรกๆ นี่แหละเนี่ย หน่วยแรก อันนี้หน่วยที่สอง ที่สาม ที่สี่ อยู่ก็กระปิ๊บ ไปทางนู้นที่ห้าที่หก เดี๋ยวมื้อแลงนี่ต้องรดน้ำให้จักหน่อยแล้ว ย่านตาย ย่านตายก่อนที่ลูกที่หลังเขาจะนั่นเนาะ จ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้ายาด้วยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะพามาเดินดูสวนครัวที่ป้ายาปลูกใหม่อยู่บ่อนแดงๆ เนาะจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ เลยที่มาให้กำลังใจป้ายาตลอดเนาะจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายจ้ะ ทุกคนจ้ะ กินบักเขือเทศ ไปแล้ว ป้ายาได้ของแล้ว แบก แบกจะแบก โอ้หลุดมือ แบกบักเออโอ้นัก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  กิโลนี่ เดี๋ยวไปชั่งก่อนเด้อ ไปชั่งก่อนเด้อแล้วจะมาบอกว่ากี่โล ไปชั่งกัน ไหนๆจะชั่งแล้วก็ตากล้องก็เร็วเร็วเด้ไปเอาตาชั่งมาให้เพิ่นเด้เพิ่นน่ะ อยากรู้ว่าบักอื้อเพิ่นจักโล นี่จักโลจ้ะ3 โลก็อีกกี่ขีดพุ่น2 ขีด ขีดหนึ่ง2 ขีด 3 โลจ้ะทุกคนพอแล้วเนาะสำหรับขวดหน่อยๆก็3 โลก็พอแล้วใหญ่สำหรับเด้นี่